การขายแบบโบราณเนี่ยเขาชั่งแบบโบราณเนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ช่าง ทับทิมสีนี้
นี่เขาเขาชั่ง
กิโล
หนึ่งกิโลอ๋อฝั่งนู้นหนึ่งกิโลเขาชั่งกันอย่างดื้อๆเงี้ย
หนึ่งกิโลคือหนึ่งก้อนตรงนี้
หนึ่งกิโลคือหนึ่งก้อนนี่โอเคทับทิมหนึ่งกิโลหนึ่งก้อน ขายแบบโบราณ เอาไว้ถวายพระ โอ้
นี่ โล อืม ก็ไม่เข้าใจก็ไม่จำเข้าใจหรอก
อุปกรณ์ตาชั่งแบบโบราณ โอ้ หน้าวัดไทย เก้าหกศูนย์ ทางนู้นคือทางเดินไปอีกสามกิโลจะถึงพรมแดน India เนปาล จุดนี้เป็นจุดพักรถใครๆก็ต้องมาพักที่นี่กัน